สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ จะทำโดย 1 นายอรรถพล วงศ์ตั้ง รหัสนักศึกษา 61151626 2 นางสาวสุวิมล แก้วมณี รหัสนักศึกษา 61151635 และ 3 นางสาวปริยชัด จันตวงศ์ รหัสนักศึกษา 61151636 ค่ะ ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม เกิดขึ้นเนื่องจากดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมไม่มีแสงในตัวเอง ด้านสว่างได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แต่ด้านตรงข้ามดวงอาทิตย์ถูกบังด้วยเงาของตัวเอง ดวงจันทร์โคจรรอบโลกทำให้มุมระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก เปลี่ยนแปลงไปวันละ 12 องศา เมื่อมองดูดวงจันทร์จากโลก เราจึงมองเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนไป ใช้เวลาประมาณ 30 วันค่ะ ซึ่งคนไทยนะคะจะแบ่งเดือนทางจันทรคติออกเป็น 30 วัน คือวันขึ้น 1 ค่ำถึงวันขึ้น 15 ค่ำ และวันแรม 1 ค่ำถึงวันแรม 15 ค่ำ โดยถือให้วันขึ้น 15 ค่ำเป็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวง วันแรม 15 ค่ำเป็นดวงจันทร์มืดทั้งดวง และวันแรม 8 ค่ำและวันขึ้น 8 ค่ำเป็นดวงจันทร์ที่สว่างครึ่งดวง ซึ่งตรงกับวันพระค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะ เป็นภาพการจำลองปรากฏการณ์การเกิดข้างขึ้นข้างแรม วันแรม 15 ค่ำนะคะ เมื่อดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์จะหันแต่ทางด้านมืดให้โลก ดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้าในตำแหน่งใกล้กับดวงอาทิตย์ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เลย ซึ่งตรงกับรูปกอไก่ค่ะ ต่อมาวันขึ้น 8 ค่ำรูปขอไข่นะคะ เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งทำมุมฉากกับโลกและดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์มีขนาดเท่าๆกัน ต่อมาวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญตามรูปคอควาย ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หันด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์เข้าหาโลกทำให้มองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงค่ะ วันแรม 8 ค่ำรูปงองู ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งทำมุมฉากกับโลกและดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์มีขนาดเท่าๆกันค่ะ วิธีสังเกตข้างขึ้นข้างแรม คนโบราณมองเห็นพื้นที่สีคล้ำซึ่งเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์เป็นรูปกระต่าย เราสามารถใช้รูปกระต่ายบนดวงจันทร์ช่วยสังเกตข้างขึ้นข้างแรมได้ดังนี้ ขึ้น 15 ค่ำ Full Moon ดวงจันทร์อยู่ทางด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงขึ้นที่ขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ข้างแรม Waning Moon เนื่องจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกใช้เวลา 29.5 วัน ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นเช้าวันละ 50 นาที หรือประมาณ 12 องศา จึงมองเห็นดวงจันทร์ตอนเย็นก่อนดวงอาทิตย์ตก และเห็นหัวกระต่าย เสี้ยวของดวงจันทร์ข้างขึ้นจนกระทั่งมืดหมดทั้งดวงในวันแรม 15 ค่ำ วันแรม 15 ค่ำ New Moon ดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก มองเห็นแต่เงามืดของดวงจันทร์ และดวงจันทร์จะขึ้นและตกพร้อมๆกับดวงอาทิตย์ ข้างขึ้น Waxing Moon เราจะมองเห็นดวงจันทร์ตอนรุ่งเช้าก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น และไม่เห็นหัวกระต่าย เสี้ยวของดวงจันทร์จะหนาขึ้นจนกระทั่งสว่างเต็มดวงในวันขึ้น 15 ค่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสื่อการสอน เกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสื่อเกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ อันนี้คือรูปร่างของสื่อการสอนข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เมื่อพลิกด้านหลังนะคะ เราก็จะมีวิธีใช้แผนภาพสื่อนะคะ ซึ่งสื่อการสอนนี้นะคะประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ 1. แผ่นเนื้อหาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม 2. สื่อจำลองการเกิดข้างขึ้นข้างแรม และ 3. แผนภาพทายเฟสดวงจันทร์ ซึ่งจะมีวิธีใช้บอกไว้ค่ะ ซึ่งวิธีใช้นะคะก็จะมีวิธีใช้สื่อจำลองการเกิดข้างขึ้นข้างแรม และก็วิธีใช้แผนภาพทายเฟสดวงจันทร์ค่ะ ต่อมาเรามาดูสื่อกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผ่นเนื้อหาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ ซึ่งแผ่นเนื้อหานี้นะคะจะประกอบไปด้วย 2 หน้า ด้านแรกนะคะจะเป็นความหมายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมคืออะไร ปรากฏการณ์ข้างขึ้นคืออะไร ข้างแรมคืออะไร แล้วก็จะมีรูปจำลองปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ ส่วนด้านต่อมานะคะ ด้านที่2นะคะจะเป็นวิธีสังเกตการเกิดข้างขึ้นข้างแรมค่ะ ต่อมานะคะในส่วนที่2นะคะจะเป็นโมเดลสื่อจำลองปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ ซึ่งในโมเดลนี้นะคะจะเป็นการจำลองปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม ที่เกิดขึ้นเนื่องจากดวงจันทร์มีรูปร่างทรงกลมไม่มีแสงในตัวเอง หันด้านสว่างได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แต่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ถูกบังด้วยเงาของตนเอง ดวงจันทร์โคจรรอบโลกทำให้มุมระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก เปลี่ยนแปลงไปวันละ 12 องศา ใช้เวลาประมาณ 30 วันค่ะ เมื่อมองดูดวงจันทร์จากโลก เราจะเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนไปเป็นวงรอบ ซึ่งแบบจำลองนี้นะคะ เราสามารถแกะตัวที่เป็นเฟสของดวงจันทร์ออกมา เพื่อให้นักเรียนได้ลองติดให้ตรงตามเนื้อหาด้วยตนเองค่ะ ต่อมานะคะในส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายค่ะ เป็นแผนภาพทายเฟสค่ะ ซึ่งแผนภาพนะคะเราก็จะใส่ไว้ในกล่องแบบนี้ค่ะ เมื่อนำแผนภาพออกมาจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ แผนภาพนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ 8 แผนภาพนะคะ ซึ่งแผนภาพนี้นะคะก็จะแสดงเฟสของดวงจันทร์นะคะ ทั้งที่เป็นดวงจันทร์เสี้ยวข้างขึ้น ดวงจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์เดือนดับ ดวงจันทร์ค่อนข้างแรมนะคะ และดวงจันทร์ในรูปแบบต่างๆค่ะ โดยวิธีใช้แผนภาพนี้นะคะเราก็จะให้นักเรียนดูภาพของเฟสดวงจันทร์ จากนั้นทายว่าดวงจันทร์ลักษณะแบบนี้เป็นดวงจันทร์แบบไหนค่ะ โดยให้สังเกตจากเนื้อดวงจันทร์ค่ะ จากนั้นก็จะเฉลยนะคะว่าดวงจันทร์ลักษณะนี้เป็นแบบไหน เช่น ดวงจันทร์แบบนี้นะคะ ก็เป็นดวงจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นดวงจันทร์ที่มีลักษณะแบบนี้เป็นดวงจันทร์เดือนดับค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เก็บไว้ที่เดิมในกล่องนำทุกอย่างเก็บไว้แล้วก็ปิด และนี่ก็คือสื่อการสอนเรื่องปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ